ผมชอบผมผมผมบอกเสมอเลยว่าชุดเนี้ยเข้ากับหนูมากมันดูแบบว่า masculine มันดูมีอะไรมันดูเท่มันดูแบบว่าเอวมันดูเสื้อ
มัน masculine ตรงไหนมัน
มันเท่ มันเป็นมันมีเป็นสวยแบบว่าสวยหล่ออะ มันมีความสวยที่ปกแล้วก็มีอันเนี้ยมันอะไรเนี้ยมันดูหล่อ
โอเคโอเค
แล้วเพิ่มความสวยด้วยองค์เครื่องเพชร เครื่องเพชรเดินได้ฮะ
ก็เหมือนที่ก็คือเหมือนเลยก็คือเหมือน
ใช่อันนี้เป็นตู้เพชรเคลื่อนที่ฮะ
อันนี้เป็นชูเพชรครับ
กับชุดวันนี้ค่ะถูกใจพี่ซีให้กี่คะแนน
ผมให้สิบเต็มสิบครับผมเพราะชอบมาก
สิบเองเหรอ ไม่ให้น้อยจัง
อ้าว สิบเต็มสิบ น้อยเหรอ
มันต้องร้อยเต็มสิบแล้วจังหวะเนี้ย
สองร้อยเต็มร้อย
โอเคก็เกินอยู่ได้
แต่ชอบแต่ชอบชุดนี้ชอบจริง
ซีรีส์กระแสดีมากคนชมทั้งแบบเรื่อง ซี จี
ได้ดูไหมฮะ
ดูแน่นอน
ยอดขอบคุณมากฮะ
แน่นอนค่ะอ่างอ่าง
อังอัง
ว่าไงดื้อดื้อ
นี่เขาบอกว่านี่เขาบอกว่าดูแน่นอนค่ะอังอัง
ดื้อดื้อ
<laughs>
ก็ถูกครับผม ไม่มีใครชมเฮียแล้วหนูก็ไม่ชมเฮียเราต้องชมตัวเอง
เขาพูดขนาดนี้ต้องอยากได้ยินใครชมค่ะ
ถ้าพูดตอนนี้เขาก็ไม่ชมแบบจริงใจหรอก
หล่อมาก ข้ามฟ้าเฮียหล่อจริงทุกคนหล่อเกินหล่อทุก อี พี ออกมา ซีนไหนก็หล่อมุมไหนก็หล่อหล่อจนงง
จริงๆหนูหนูเหมือนหนูเหมือนนางฟ้าที่ตกสวรรค์ลงมาไม่ควรไม่ควรค่าเดินกับพื้นดินอ่ะหนูลอยมาตลอดแล้วหนูสวยมากเวลาหนูแต่งตัวรัดเอวอ่ะเอวแบบว่าบางเป็นเอลเอสอะเห็นแล้วอยากอยากสัมผัสอ่ะ
จริง
ตอนนี้เราสามารถ
หนูชอบอย่างนี้เหรอ
<laughs> เหมือน
อ่ะแต่นอกเหนือจากนอกจากซีรีส์นอกเหนือจากโคราชที่คนแบบว่าชื่นชมเยอะมากแล้ววัน
ครับ
busking ที่ไปครั้งแรกเออวันนั้นก็คือจัดงานกันยิ่งใหญ่มาก
อ๋อ ครับ ใช่วัน busking
อ๋อวันบาสกี
โหไม่คิดว่าจะเวอร์ขนาดนั้นนะครับ
รถสวยมากเอาจริง
reaction ตอนเห็นรถครั้งแรกคือแบบโอ้โห มันต้องขนาดนี้เลยเหรอเราต้องแล้วเราต้องขึ้นไปนั่งแล้วเราต้องทำอะไรอยู่บนนั้นล่ะ
ใช่
<laughs> คือแบบ รถใหญ่แล้วก็มีดอกไม้ประดับเยอะมากเลยแล้วทุกคนก็คือตามด้วย ยอมใจทุกคนจริงๆที่
ไม่ไม่ใช่แค่ไม่ใช่แค่แฟนๆที่ตามหนู
<laughs> ที่เหนื่อย
อ่าพวกแกร็บพวกอะไรต่างๆหรือคนขับมอไซค์หรืออะไรใครวะแต่เขาก็ยกกล้องมาถ่ายคนขับแท็กซี่ก็เปิดกระจกมาแต่เขาทำหน้าไม่รู้จักนะเหมือนว่าเราเป็นแบบว่าอยู่ในราชวงศ์จริงๆอ่ะ ราชวงศ์เอมมารีของจริงอ่ะเออ
กลัวเอาจริงกลัวคนเข้าใจผิดนะ
กลัวคนเข้าใจผิดเหมือนกัน
ใครล้มอ่ะ อ๋อ เหมือนอะไรนะ มา
เหมือนเหมือนแบบพรีเวดดิ้งฮะเหมือนพรีเวดดิ้ง มันดูแบบว่าสวยน่ารักแต่มีหลายคู่ไงมีหลายคู่
ถ้าจะ pre ก็ไม่ได้ pre แค่คู่เดียวหรอกครับก็ pre มันสี่คู่ไปเลย
เออ ใช่
อุ้ย สาม น้องน้องน้องคริส พี่ปลายฟ้าไม่ได้มา
อ่าอ่าอ่า
Will soon begin inside the main auditorium of Thailand.
อันนี้ผมเซอร์ไพรส์มาก
อ๋อใช
จริงๆเบื้องหลังเอาจริงฮะเบื้องหลังทีมงานเบื้องหลังเขาจ้างคนไล่ฝนมาจริงๆ
่
จ้างที่เป็นแบบว่าคนสวดไล่ฝนมาจริงๆฮะ อันนี้เรื่องจริง
ตอนที่ฝนมาแล้วแล้วฝนก็ตกเลย
ใช่เขาจ้างมาเลย แล้วก็แบบว่าราคาแบบว่าแบบ <laughs> ก็เอาเรื่องอยู่
อันนี้เริ่มจริงแล้วนะว่าจริงไม่ใช่ไม่ใช่
อัน อันนี้ผมไม่รู้ผมไปฟังทีมงานอีกทีแล้วเขาบอกว่าใช่
แต่อาจจะอาจจะจริงเพราะว่า
จริงครับผม
อย่างตอนซีรีส์อะตอนถ่ายซีรีส์เป็นหลายคิวมากที่ ต้องถ่าย outdoor แล้วฟ้ามืดมาตั้งแต่ช่วงกลางวันแต่ก็แค่ครึ้มแค่นั้นอาจจะมีปล่อยๆลงมาบ้าง แต่ว่าระหว่างถ่ายก็คือไม่ตก มาตกโครมลงมาอีกทีตอนแบบเลิกกองแล้วหรือกำลังจะเลิกเนี่ยเป็นหลายคิวมากเลยเหมือนแบบ
จริงโชคดีมาก
เหมือนเขาอั้นไว้อะอั้นไว้ให้เราถ่ายไปให้เสร็จอะแล้วพอเสร็จปุ๊บก็คือโครมลงมาเลย ผมก็ไม่รู้ อาจ
แต่ทุกจริงๆจริงๆทุกครั้งเราไหว้สถานที่ทุกครั้งฮะไหว้จุดธูปอะไรเงี้ยให้การถ่ายทำราบรื่นอะไรเงี้ย
อาจจะเป็นเพราะ ใช่ท่าน ท่านน่าจะอยากดูข้ามฟ้าเคียงเธอครับใช่บนบนบนสวรรค์ก็น่าจะอยากดูเหมือนกัน
อ่า
หรือว่ากำลังดูอยู่แล้วน้ำตาตกลงมา ไม่รู้เหมือนกันก็เลยตก
หรือเขาอาจจะดูซีนแบบว่าดราม่าของคณินอะไรเงี้ย เลยแบบว่าเล่นดีมากฝนเลยตกไม่หยุด
ดูย้อนหลังมา uncut ไอฉี <laughs> ดูย้อนหลังอยู่ ตอนนั้นอ๋อโห สาม อี พี แรกยังไม่มี อี พี ไหนที่ยังไม่มีซีนร้องไห้เลยครับเป็น คือแบบ ร้องไห้เยอะมากๆแล้วก็ตอนถ่ายก็คือเหนื่อยมากเลยครับแต่ว่า อาจจะร้องเยอะอยู่แค่ช่วงแรกแหละช่วงที่เอ่อ เกี่ยวกับเรื่องพ่อเนาะพ่อทัศนัยที่ รู้ว่าไม่ใช่พ่อจริงแล้วก็ต้องแยกกันแล้วก็มารู้อีกทีตอนแบบว่าพ่อเสียแล้วอย่างเงี้ย อ๋อก็เลยร้องเยอะครับแต่หลังจากนี้ก็ต้องดูว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นบ้าง
ต่อไปนี้เขาก็จะร้องไห้ให้ชรันครับผม เพราะว่าทำไมชรันไม่รักอะไรอย่างเงี้ย
เปลี่ยนเปลี่ยน target
อุตส่าห์รักตั้งแต่ อี พี หนึ่ง คนดูยังมาบอกอีกว่าใครรักก่อนคณินรักก่อน
ไม่จริงชาลาเราจะไม่ยอม
NuNew รักก่อนค่ะ
ฮะ
NuNew เล่นนั่น
NuNew หรือคณิน
คณินก็คือ NuNew ใน character คณิน หนูขออย่างหนึ่งได้ไหม
ยังนึกไม่ออกเลย
หนูมองกล้องแล้วพูดว่า ตุงตุงตุงที่เขาพูดอะ เสียงมันเข้าหูเฮียแบบตุงตุงตุง
เดี๋ยวพูดถึง
entertain มากเลยฮะเสียงโฆษกฮะเขาบอกให้เราเข้านานแล้ว
เขาบอกพี่น้องเอ้ย
อันนี้เขาพูดภาษาอีสานปะ
Ladies and gentlemen,
อ้าวไปแล้วอ่ะอยากฟังอ่ะ
อ่าอังกฤษละ
Awards
เดี๋ยวเราก็ต้องพูดเหมือนกันตอนเล่นมนต์รักอีหลีไม่ใช่
ตุงตุงตุง
of Thailand Cultural Center. Kindly take your seat as the ceremony is about to commence.
อ๋อ ก็จริงๆแล้วหลังจากนี้เนื้อเรื่องก็คือเข้มข้นทุก อี พี แหละครับ เดี๋ยววันเสาร์นี้ก็จะ on air อี พี สี่ แล้วก็คือเข้าวังแล้วเป็นเป็นท่านชายเรียบร้อยแล้วครับ ก็ดูว่าหลังจากนี้เนื้อเรื่องจะเป็นไปทางไหนบ้างแล้วก็มันจะมีเรื่องของการเอ่อแข่งเพื่อชิงบัลลังก์ให้บิดาของตนเองด้วย
ใช่
ซึ่งหลังจากนี้ก็ต้องมาดูว่ามันจะมีความแบบ สู้กันยังไงบ้าง
ใช่บอกเลยว่าเรื่องนี้สนุกมากฮะคุ้มค่าการดูมากเพราะว่าทุกคนตั้งใจมาก
ทุกคนตั้งใจมาก
อ้าว
พูดเยอะไปนะเสียหาย
ทุกคนตั้งใจมากครับผมเพราะว่าแต่ละ อี พี สนุกมากครับผมแล้วก็เดี๋ยว มีเรื่องสกอร์ด้วยสกอร์ก็ตื่นเต้นมากมี intro ด้วยภาพสวยมากนะครับผมแล้วก็มีเพลงแล้วก็ในอนาคต อี พี ต่อไปก็จะมีศิลปินร้องเพลงอีกหลายท่านเลยก็ติดตามว่าจะมีใครบ้าง
ใช
ตุงตุง่ตุง
โอเค ฟังอยู่ เดี๋ยวนึงขอฝากเพลงแป๊บนึงแล้วกัน
ฝากเพลงเร็วหนูฝากเพลงเร็ว
เอาฝากซิงเกิลผมด้วย ฝากเพลงจนนิรันดร์ด้วยนะครับ ซิงเกิลที่ห้าของผมเอง ปล่อยไปแล้วประมาณสองอาทิตย์กว่าๆนะครับ เย้ ได้ออมมาเป็นนางเอกด้วย สุดสวยเล่ย
ใช
แล้วก็เพลง โอ เอส ที ข้ามฟ้าเคียงเธอนะครับ เพลงเหนือฟ้า อันนี้ก็เพราะมากเหมือนกัน โอ เอส ที แรก แล้วก็เมื่อวานเพิ่งปล่อยเพลง I Trust You I Trust You ที่ร้องโดยพี่ต้าอูนะครับ ก็ขอบคุณมากเลยที่มาร้องให้ซีรีส์ข้ามฟ้านะเพราะมากๆเลยครับ
ใช่ขอบคุณน้องชายมากครับ
ฝากไปฟังด้วย
Ladies and gentlemen, the Nine
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
เราต้องฝากข้ามฟ้าไหมครับ
inside the main
เอาฝากข้ามฟ้าด้วยละกัน ซีรีส์ข้ามฟ้าเคียงเธอ The Next Prince Series
ช่องไหนช่องไหนหนูเร็ว
on air ทุกวันเสาร์เวลาสามทุ่มครึ่งทางช่องวันสามสิบเอ็ดนะครับ และย้อนหลังแบบ uncut ทาง ไอ ซี เวลาสี่ทุ่มครึ่งครับ วันเสาร์นี้ on air อี พี สี่ แล้ว
ใช่ครับผมว่าก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามข้ามฟ้าแล้วก็ โหวตให้พวกเราในวันนี้ด้วยนะครับผมน่ารักมากเลยครับผมขอบคุณครับผม
ขอบคุณมากเลยครับ
เดี๋ยวจะมาแล้วหนู
ท่านผู้มีเกียรติทุกท่าน
ยัง